แมวเอาดักเลย
ปีด
What the fuck
เวในสกาย
แบบนี้ต้องเล่นโจรเท่านั้น <laughs> เชื่อเรา
เอาทีมเดิม
แบบนี้ที่กูถนัดมากเลย เล่นที่โรงเรียนบ่อย
รอก่อนเดี๋ยวกูลงโจรเนี่ย โจรใต้
ตาลิบัน
แบบนี้มัน IS เลยเป็น IS
มึงทำไมไปวางระเบิดที่ใต้อะ
โอ้
หน้าตา
ตลกใส่หน้ากาก
นี่กูกลางที่สุดในโลกเลยเย้
กูกันร้ายคนนี้มาเลยใส่ชื่อสัตว์โลกเลยเหี้ย กูกันร้ายเหี้ยแล้วไม่ชื่อสัตว์โลก
ใส่หน้ากากสลัด
เย้
ใครไม่หมดเดินตามมัน
ถ้าเกิดเพย์เดย์มีหน้ากากสล็อตเป็นไงวะ
Enemy spotted Enemy spotted
Where is Tech 9 Tech 9
Go go
อยู่ฟังโจ
เฮ้ยแบบนี้มันวางระเบิด
มันคือดีตัดไง
ระเบิดอะไร
โจรใต้
ระเบิดอะไรมึงดู
ฮัลโหล
มึงใช่ไหมที่ไปวางระเบิดที่ใต้ไอ้สัตว์ไปใต้ตีนกูไอ้เหี้ย
โนเวียโนเวียโนเวีย
อะไรนะ
เฮ้ย
อีกสองทางอีกสองทาง
สองทางอ่ะตาย
ไอ้ยี่อยู่แล้วไอ้เหี้ยหลังกู ไอ้เหี้ยมือพกกูไอ้สัตว์ ตายแล้วมีด
ไอ้กู
12ทางนินจาไหมนินจา
คนละ
เอจาเกมมิ่ง
เชื่อกู
นินจาอ่ะ
มันต้องไปกับความ
จาดิฟิวนินจาดิฟิว
You bitches
เนี่ย
เดินไปเอาไอ้ควาย ไปลมแดดอะ
เอามา
เข้าไปเลยแล้วมาร์คมาดิ เข้าไปแล้วเร็ว
ยิงยิงไปโอ้ยไม่ไอ้มาอย่ากู้อย่ากู้อย่ากู้ไอ้สัตว์อย่ากู้
ไม่
สอง
ให้บอทไอ้มาร์คน
ตามกูมาเล่นมาร์คตามกูมา มึงก็รู้ว่า
ไม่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 
โอเค
พากูมาตายไอ้สัตว์เฮ้ยมียิงดิยิงมึงดิ
ดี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 
ไอ้เหี้ยระเบิด
นี่กูจะยิงปักทำไมดี
แอบดิไอ้สัตว์เราพ่อมันตะลิบินนะ
ไอ้กดแล้ววะไอ้กดอะไรสิงบอดวะ
กด E
เหี้ยมันเป็นเถื่อนหนึ่งเว้ย
เอาชนะเลย ไปบลาดข้างหลังเลย
โอ้ย
ำยัง
อยู่ไหนวะปัก
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไปไป
เยี่ยไม่เอ
ไอ้สัตว์บทฆ่าตายทุกคนนี่เหี้ย
บอดแม่ก่อน
มันโหดจังวะ
บอลมันเก็บของได้หมดเลยวะ
บอดแท็ก
เต็มคนแล้วนะ
บทของมิสเตอร์บทของมิสเตอร์คนนั้นแน่เลย มิสเตอร์ฮาร์ดล็อกเกอร์
เออ
เมื่อกี้ว่ากูจะพูดว่ามิสเตอร์อะไร
ไม่รู้
เจอล็อกเกอร์
ตัวสีโหน
ไอ้เหี้ยที่ของสูง
ไฟโดเย่
เลยมาร์คเชื่อกูเปล่ามันต้องโผล่
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วสีม่วงอะ
มันมีคนดักอยู่
ตายแล้วอยู่กูกับบอลไอ้สัตว์มึงติ๊กบอลได้ตลกเลยตลกเลยตลก
เฮ้ยไม่มีไมโครโฟนมันดัก
สัตว์ชิบหายแล้วไอ้นี่ตลกเออตลกเออเออ
ไอเดียวอะไรเนาะ
เออไอ้สัตว์ไหว
ว่ามึงข้ามไมโครโฟนได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยนั่นใครเนี่ยสโลกับปาร์คคิลเลอร์
มีระเบิด
ตัวอีแฟชแบ็กโอ้ยสัตว์ เอาตัวอีแฟชแบ็ก
ระวัง
ตัวอีแฟชแบ็ก
เฮ้ยกูเชื่อมันเซนโซ
สโมกมาแล้ว
เอาตัวอีแฟชแบ็กเอาตัวอีกเกรดเอาตัวอีกเกรดเอาตัวอีกเกรด
เอ้า
โอ้ย
มันอยู่ตรงประตูได้ไง
I'm throwing grenade I'm throwing flashbang I'm throwing grenade
อะไร
ไอ้สัตว์เอ้ย
ใครกระโดดลงมา
เฮ้ยเฮ้ย
เจอควายกระโดดลงมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสัตว์สัตว์
ไอ้เหี้ยมาเฮ้ยแต่ทักษะ
ไอ้ยิงไอ้ยิงไอ้ตลก
เย้เอาดิแล้วคุณชนะบ้างไอ้เหี้ย
ปาไปปาไปโดนเลย
เอา
โอ้ยมันอยู่ด้านนั้นด้วยมา
เป็นเกย์กัน
ทีม
ไอ้สัตว์สองสี่สาม
ยิงไอ้ 9243เป็นไงล่ะ9243เอาปืนสีม่วงมาดิ
ไอ้เหี้ยจนซอยยิงมั่วเลย
ยิงมั่วว่ะ
มันเป็นเหี้ยเลยเนี่ย
ไปท่อเราไปน้ำ
เฮ้ย
ไอ้จอยไม่โอ้ย
เฮ้ยทำไมมัน
มาจากไหนก็ยังไม่รู้เลยเออ
มันถึง
วุ่น
เอิ่ม
พอจบ
ใกล้ตายแล้ว
เลิกเล่น
จบปิดตำนานไปแค่นี้ดีกว่า